นักร้องลูกทุ่งเสียงดีอย่างพี่หญิงลีศรีจุมพลครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จนงานแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยหายเกลี้ยงเลยทีเดียว ล่าสุดครับเจ้าตัวได้มีกิจการรีสอร์ทเป็นของตัวเองอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่คลายล็อกดาวน์แล้วนะครับเธอก็บอกว่าเริ่มมีแขกมาพักมากขึ้นทำให้มีรายได้มาช่วยเหลือครอบครัวครับแถมยังพาเดินชมบรรยากาศโดยรอบของรีสอร์ทด้วยต้องบอกว่าน่าอยู่มากๆเลยนะฮะพร้อมกับพูดถึงเพลงใหม่แล้วก็ฝากกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนท้อได้แต่ว่าอย่าถอยครับ
ครับพี่หญิงสวัสดีครับพี่หญิงลีครับ
สวัสดีพี่นิกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่หญิงลีครับ
สวัสดี
กับช่วงโควิด -19 ตอนนี้
ตอนนี้หญิงลีอยู่ที่รีสอร์ทค่ะ ตอนนี้หญิงลีอยู่ที่รีสอร์ทหญิงลีละลาอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคุณนิก
เป็นไงครับช่วงนี้อากาศดีเลยใช่ไหมครับพี่หญิงลีครับตอนที่นั่น
ตอนนี้อากาศดีค่ะ แล้วก็ฝนกำลังจะตกนะคะ อยู่ที่บ้านเราก็ ลมดีแล้วก็ร้อนจัดค่ะ บางวันก็ร้อนจัดมากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่หญิงลีครับล่าสุดตอนนี้เริ่มมีการปลดล็อกแล้วครับพี่หญิงลีรีสอร์ทเราอาจจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ครับ
ตอนนี้ก็รีสอร์ทเริ่มมีลูกค้านะคะ วันละหลายห้องนะคะ5-6 ห้อง7ห้องนะคะ ก็ทำให้พวกเราได้ มีรายได้เข้ามาแล้วก็มีงานทำ
พี่หญิงครับกับรีสอร์ทตอนนี้ครับเรามีมาตรการยังไงบ้างครับพี่หญิงลีกับความปลอดภัย
ความปลอดภัยตอนนี้นะคะ หญิงลีก็คัดกรองค่ะ คัดกรองนะคะ เดี๋ยวหญิงลีจะพาชมรีสอร์ทด้วยดีไหมคะ
ได้เลยครับ
นี่รีสอร์ทหญิงลีพาชมค่ะ ตอนนี้หญิงลีคัดกรองนะคะ คัดกรองคนที่มาพักรีสอร์ทก็คืออย่างน้อยๆเราก็ขอทราบประวัติ ชื่อที่อยู่นะคะแล้วก็ขอทราบการเดินทางหน่อยว่า
ครับ
มาจากไหนไหมต่างประเทศไหมหรือว่ามาจากกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าพวกเราก็ทำตามระเบียบการของจังหวัดนะคะทำตามระเบียบการของทางอสม.ผู้ใหญ่บ้านก็จะแจ้งเรียนแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านตลอด
นี่จะมีการตรวจวัดไข้ก่อนเข้าพักด้วยใช่ไหมครับพี่หญิงลีครับ
อันนี้มีตรวจวัดไข้ค่ะ แล้วก็มีทางอสม.มาตรวจวัดอีกทีหนึ่งถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะลานตรงนี้จัดคอนเสิร์ตได้ค่ะลานคอนตรงนี้จัดคอนเสิร์ตหรือจัดงานแต่งงานเลี้ยงได้เลยนะคะ
ครับเรียกว่าถ้าเกิดสัมมนาการประชุมหรือคอนเสิร์ตหรือใครจะมีปาร์ตี้อะไรก็ยินดีให้บริการเลยใช่ไหมครับพี่หญิงลีครับ
ใช่ค่ะ คือตรงนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับการ กินเลี้ยงสัมมนาสังสรรค์หรือว่าจัดงานเลี้ยงต่างๆนะคะหญิงลีก็เคยมาถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วนะคะตรงนี้
พี่หญิงครับล่าสุดกับงานเพลงเห็นมีเพลงออกมาด้วยใช่ไหมครับกับช่วงวิกฤตของโควิด -19 ตอนนี้
ใช่ค่ะหญิงลีมีเพลงพี่ไทย I love you นะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับ ปวดหัวปวดใจปวดตัวปวดหัวปวดใจทำยังไงเราติดวิกฤตโควิดเรามาฟังเพลงนี้ เพื่อจะให้ทุกคนผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีท่าเต้นหญิงลีอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าเรายังมีลมหายใจในวันหนึ่งเราอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นหญิงลียังจะอยากเป็นนักร้องในหัวใจของทุกคน ยังอยากจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ยังจะขอความรักจากทุกคนต่อไปยาวๆเลยนะคะ หญิงลีก็จะดูแลตัวเองแล้วก็อยากจะเป็น นักร้องในหัวใจของแฟนๆต่อไปให้กำลังใจทุกคนอย่าท้อนะคะหรือว่าท้อก็อย่าถอยนะคะท้อแต่เราห้ามถอยนะคะสู้ๆทุกคน
ขอบคุณนะครับพี่หญิงลีครับดูแลสุขภาพนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคิดถึงทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับ